สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะลองต่อตัวบล็อกนะคะ จะเป็นในรูปแบบของ เรือ มันใหญ่มากแล้วมันก็สวยมาก วันนี้จะเป็นยี่ห้อนี้ค่ะ Zebra Blocks วันนี้มี 2,545 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองต่อกันนะคะ ว่าออกมาแล้วจะเหมือนในรูปไหม แล้วคือมันสวยมาก มีตัวการ์ตูน ตัวน้อยๆด้วย ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ อันนี้ขยับได้ เป็นเครื่องปรุง มีแก้ว อันนี้เป็นกระทะ หม้อ มีปลา และอันนี้ก็เป็นกระทะอีกทีหนึ่ง นี่เป็นเทียน แผนที่เตียง เก้าอี้ของกัปตัน แล้วก็มีถ้วยรางวัล สมบัติ ครัวอยู่ข้างล่างค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ผ่านไปประมาณ 8 ชั่วโมง 45 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็ขยับได้ไหม เปิดดูได้ไหม อันนี้เป็นเรือจิ๋ว น่ารักมาก แล้วก็มีหนุ่มน้อยนั่งดื่มอยู่ ตรงนี้จะเป็นวัวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกอาหาร ด้านในเนี่ยจะเป็นเชอร์รี่นะคะ ข้างในเป็นเชอร์รี่ แต่เปิดดูไม่ได้ อันนี้สับปะรด ขนมปังค่ะ กล้วย อ้าว ขนมปังไปแล้ว เดี๋ยวค่อยเก็บละกัน นี่ประตู เปิดปิดได้ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็มีปืนใหญ่ ปืนใหญ่ก็ยิงได้จริงนะคะ เอาตัวกระสุนปืนใหญ่เนี่ยใส่เข้าไปข้างใน เสร็จแล้วก็ดึงด้านหลังตรงนี้ แล้วดีด มันก็จะพุ่งไป อันนี้ประตู ไม่เห็นอะไรข้างในเลย <laughs> เพราะว่ามันอันเล็กมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกกล่อง แต่ละกล่องก็จะมีมีดดาบ มีมีดดาบจิ๋ว ทำเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ ดีเทลคือเก็บรายละเอียดดีมาก มีปลาฉลามด้วย ขยับได้ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นข้างหลังนะคะ จากที่เมื่อกี้เราเห็นเป็นด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องขังที่เขาจับตัวประกันมา แล้วก็เป็นโครงกระดูก อันนี้เป็นห้องนอนค่ะ มีถังเล็กๆข้างในด้วย มีเตียง เขาทำเหมือนจริงมากเลยนะคะ เก็บดีเทลดีมาก ก็อันนี้เป็นห้องครัว มีแก้ว มีกระทะ หม้อ ปลา เครื่องดื่ม เครื่องปรุง คือเหมือนจริงมาก อันนี้เป็นห้องบอส เปิดประตูเข้ามาปึ๊บ อันนี้คือถ้ามองจากข้างหลังจากประตูนะคะ หรือว่าเรามาดูตรงนี้ เราดูจากข้างบนได้ด้วย อันนี้จากข้างบนนะคะ ก็มีเตียงอีกหนึ่งเตียง มีคลังสมบัติ คลังสมบัติขยับได้ด้วย ขยับทุกอย่างคือเก็บดีเทลรายละเอียดดีมาก มีแผนที่ มี เทียนและจุดไฟเรียบร้อย อันนี้ด้านหลังที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะคะ มีโครงกระดูกแล้วก็ที่อยู่ในถังเนี่ยจะเป็นพวกเชอร์รี่ค่ะ แล้วก็มีผลไม้อื่นๆอีก มีกล้วย ตรงนี้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ